ค่ะ ก็น้องสาวที่อยู่กรุงเทพนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่พาหุรัดขายเสื้อผ้านะคะ ตอนที่เขาติดแรกๆนี่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเนาะ ติดมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็โทรมาบอกว่า สงสัยจะเป็นโควิด <laughs> นะคะ ก็เลยอุ๊ยทำไงล่ะที่กรุงเทพนี่หาซื้อไม่มีเลยนะคะ ก็ได้ที่โคราชน้องสาวที่อยู่ท่าช้างอีโคนนะคะ ไปหาซื้อมาให้ แล้วก็ให้กำลังใจเขาว่าช่วงที่รอของไปถึงเนี่ย ก็ต้องสู้นะ ที่กรุงเทพมีสมุนไพรอะไร ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดซื้อมาก่อน แล้วก็ทานน้ำขิงแนะนำเขานะคะ น้ำขิงอุ่นๆ ทานทุกวัน มะนาว จิ้มเกลือ นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อมันลงปอดนะคะ รักษาไว้ก่อน เพราะว่ากว่าจะได้คิวไปตรวจ ที่โรงพยาบาลก็อีกหลายวัน นะคะ ก็แนะนำให้เขาใช้สมุนไพรรักษาไปก่อน แล้วก็ยาฆ่าเชื้อต่างๆ มีอะไรก็สู้กับโรคนะคะ สู้กับโรคไปก่อน กว่าสมุนไพรเราจะไปถึงก็อีก 2-3 วันนะคะ เขาก็พยายามสู้แล้วก็ให้กำลังใจเขาเนาะกำลังใจตัวเองกำลังใจจากครอบครัวนะคะ ก็ใช้สมุนไพรไปพลางๆก่อน ทีนี้ก็พอฟ้าทลายโจรไปถึง เขาก็แนะนำให้น้องเขาทานวันละ 5-6 เม็ดนะ 5-6 เม็ด นะคะ 4 เวลา นะคะ 5 วัน พอได้ทานวันแรกมันรุ่งขึ้นแล้วก็โทรไปถามน้องว่าเป็นไง ดีขึ้นไหมน้องก็บอกโอ้ดีขึ้นนะคะ โล่งหายใจสะดวกอะไรต่างๆ แล้วก็คอยโทรติดตามอาการทุกวัน ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็หายแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็เคยเห็นก็เลยว่าคุณค่าของสมุนไพรไทยนี่มีประโยชน์มากค่ะ ก็อยากให้พวกเราช่วยกัน รณรงค์นะคะรณรงค์ปลูกทิ้งไว้นะคะเผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเนาะเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรกับประเทศไทยนะ